ค่ะแอดสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ทางช่องแม่เกดคนมักเลขเด้อนะคะ เมื่อนี้นะคะ แอดก็เอาตัวเลขแนวทางนะคะ ของคุณแม่ก่อนะคะ มาฝากนะคะ ของคุณแม่ก่อนี่นะคะ แม่นอีหลีนะคะท่านผู้ชมนะคะคันท่านใดนะคะ ติดตามตัวเลขแนวทางนะคะ ตัวเลขของแม่ก่อนะคะ เนาะก็สิโชคสิมานกันอยู่นะคะ บางที่ก็เข้าบนเข้าล่างเลยนะคะท่านผู้ชม บางที่แต่ว่าส่วนมากเลขเพิ่นนะ จะมาล่างนะคะ แต่ว่าซื้อบนล่างนะคะเนาะนะคะ ก็ออกบนแน่ล่างแน่นะคะ หนึ่งปีนะคะเพิ่งหลุดแค่งวดเดียวนะคะ จะสิ้นปีแล้วนะคะ เพิ่งหลุดแค่ครั้งเดียวนะคะท่านผู้ชมนะคะ มาเบิ่งนะคะนี่นะคะตัวเลขแนวทางนะคะ ของแม่ก่อนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ เข้าห้าเจ็ดเลขมีแค่สิบคู่สิบหางเท่านั้นนะคะ แต่ว่าคุณแม่เป็น ไปกลับให้นะคะ ไปกลับให้เป็นตัวเป็นยี่สิบชุดนะคะ เป็นยี่สิบชุดนะคะเฮาก็เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางคันตัวใดที่เฮามักในนี่นะคะเฮาก็ ซื้อได้เลยนะคะเนาะ สามารถซื้อได้ตัดเลนได้นะคะบ่ให้ซื้อมาทุกตัวนะคะ ก็เข้าที่ห้าเจ็ดนะคะ เข้าที่ห้าเจ็ดคันจีนี่ไปได้นะคะ มาสองตัว อันนี้ก็ไปเป็นแปดห้าล่างนะคะแปดห้าล่างนะคะ ค่ะก็เป็นแนวทางเด้อนะคะนะคะการมาเบิงสถิตินะคะสำหรับ เอฟ ซี นะคะเพิ่งเข้ามารับชมใหม่ๆเฮาเข้ามาเบิงสถิติกันก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ สถิตินะคะ ตั้งแต่งวดวันที่สิบเจ็ดนะคะ ตั้งแต่งวดวันที่สิบเจ็ดมานะคะ เข้ามาตลอดนะคะ แอดกสิบอ ได้อ่านให้ ฟังนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นคลิปยาวเกินไปนะคะ เข้ามาตลอดนะคะ สังเกตนะคะ หลุดแค่วันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งสิงหานะคะ หลุดนะคะ ตั้งแต่มา เดือนมกรามานะคะ เข้ามาตลอดนะคะ เข้ามาตลอดนะคะ เสร็จแล้วก็มาเบิ่งอันนี้พร้อมนะคะ เนี่ยค่ะ ล่าสุดนะคะเนี่ยค่ะ เข้าที่ ห้าเจ็ดนะคะ งวดนี้นะคะกับมาสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะ พร้อมจับคู่เดี๋ยวแอดจับคู่ให้ก็แล้วกันนะคะ หลุดแค่ครั้งเดียวนะคะ ตั้งแต่ปีใหม่มา แม่นอีหลีนะคะ กะไปเบิ่งเป็นแนวทางเด้อนะคะ ขันบ่มักนะคะ ตัวที่จับคู่ให้นะคะ วิ่นในนี่นะคะขันบ่มักนะคะ ก็เอาตัวเลขนะคะ ไปจับใส่กันกับตัวอื่นใดนะคะ แต่ว่าส่วนมากนะคะ เลขจะวิ่นกันในหาตัวนี้นะคะท่านผู้ชม เลขจะมักวิ่นกันในหาตัวนี้นะคะ เป็นแนวทางกันแล้วกันนะคะท่านผู้ชม นะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามาแล้วนะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดคนมักเลขนะเด้อนะคะ ฝากกดเป็นกำลังแรงใจนะคะ เพื่อจะได้ตัวเลขแนวทางมาตอนพี่ตอนน้องก็แล้วกัน การบ่เสียเวลาเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของแม่กอกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แอดก็ขอขอบคุญขอบคุณนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ของเมกอเดอร์นะคะ ที่ได้เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องนะคะ เบิ่งกันเลยนะคะ เฉียงเฉียงจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ วันที่สามสิบนะคะ สามสิบ ธันวาคมสองห้าหกหก ก็ เอาไปเป็นแนวทางนะคะ สิเข้าสิหลุดก็อย่าว่ากันเด้อนะคะ บางคนว่าอู้ย กะ คือว่าเนาะค่ะเนาะเลขมันหลายตัว ให้ไปเบิ่งเป็นแนวทางนะคะ คันซื้อหมดทุกตัวซื้อทุกงวด โอ้ยคือ <coughs> จามเนี่ย ลมแห้งหลายมื้อนี้จามฟิตๆเลยค่ะ ให้ไปเบิ่งนะคะ คุณแม่ว่าให้ไปเบิ่งเป็นแนวทาง นะคะบ่แม่นว่าให้ซื้อหมดทุกโตนะคะ บาง เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าแต่แม่นหลายโตหามาตัวเดียวได้บ่ว่าซั่นเพิ่นว่า หามาตัวเดียวบ่ได้ดอกพี่น้องนะคะ หามาตัวเดียวบ่ได้ อันนี้เพิ่นวิ่นให้พร้อมนะคะ การซื้อทุกงวดนะคะ แอดก็ซื้อทุกงวดคือกัน ซื้อไว้นะคะ บ่มีขาดทุนนะคะ บ่ขาดทุนแน่นอน บินนะคะ คือสามนะคะ พร้อมจับคู่สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ จับคู่ สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด นะคะ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก กับวิ่นเอาคือเก่านะคะเพิ่นให้มากกับวิ่นเอาคือเก่าเด้อพี่น้อง กันตัวใดที่เฮามักนะคะเฮาถึงสื่อนะคะ ให้ไปให้ไปแนมเบิงนะคะ ให้ไปแนมดูนะคะ ทั้งลาวทั้งไทยเลยนะคะพี่น้อง ให้ไปเบิงเป็นแนวทางนะคะ ถ้าไม่มีห้าตัวนี้นะคะบ่ถูกเลขนะคะ ส่วนมากนะคะ ตัวเลขนะคะ จะมาวิ่นกันในหาตัวนี้นะคะ วิ่นกันนะคะ ในห้าตัวนี้นะคะ เพิ่นก็มีตัวเด่นนะคะ เด่นให้ ที่เจ็ดนะคะ เจ็ดกับสี่ นะคะอันนี้ก็อันงวดเก่าเนาะค่ะ จัดกันบ่ค่ะพี่น้อง อันนี้อันเก่านะคะ อันนี้อันเก่า อ๋อไม่ได้เขียนบนล่างให้นะคะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เขียนทางนี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ บนล่างนะคะ เนี่ยค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ของคุณแม่ก่อย่านะคะ งวดเก่านะคะกับเขากันนี้ได้นะคะ ก็คือว่าผู้ใดมักแปดก็มาจับใส่กันได้นะคะให้มานะคะ เอา เลขตัวเก่าค่ะท่านผู้ชมแทเราสลับซื่อๆอันนี้ก็สามสี่ห้าหกเจ็ด อันนี้สามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะ เลขตัวเก่านะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเลขออกวันเสาร์นะคะ เลขออกวันเสาร์นะคะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ท่านใดมากกระจัด ท่านใดขัดกระพานเด้อนะคะ เพราะว่าทางซองเองก็ได้มาตอนพี่ตอนน้องเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางนะคะ เอาไปเบิ่งกับสำนักอื่นๆนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอแอดก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ ตัวเลขแนวทางจากแม่กออีกครั้งหนึ่งเด้อนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่คอยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดคนมักเลขนะคะ คันได้ตัวเลขมานะคะ แอดกับสีฟ้ามาลงให้ทันทีเลยนะคะ แคปหน้าจอเลยนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ